ครับ ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและผู้ฟังผู้เบิ่งสู่ผู้สู่คนครับ พบกับผมครับ ปามี่ครับ กับช่องลูกอีสานพาเพลินแซ่บบักคักครับ เจอกันอีก EP หนึ่งครับ EP เมื่อกี้นี่ก็คือว่าใส่กุ้งครับ อันนี้คือตกปลาครับเนี่ย ได้หม่องอยู่แล้วครับเนี่ย หน้าดิน เห็นปะ ให้อุ้มมาลง แล้วก็เนี่ย ถึงที่พักน้องผงตูนครับ นี่ก็แต่งเบ็ด สิไปนั่งหลิ่วข้างๆ นาเพิ่นนะครับ ครับ ได้เหยื่อกุ้ง ได้เหยื่อกุ้งกับมันหมูหมัก กับเหยื่อสปิวนะครับ เป็นจั่งใดก็ฝากติดตามรับเบิ่งรับฟังเลยนะครับ เดี๋ยวตกปลาเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม ครับ ลงเตรียมเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ นั่งหลิ่วกับนาข้างๆ ครับผม เป็นได้ตัวหนึ่งแล้วครับ ใส่ฝ่ามือครับ ประมาณ 2-3 ขีดครับ นี่ครับ เหยื่อกะอันเมื่อคืนนี้ครับ อันคลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็กุ้ง แล้วก็มันหมูหมัก นี่ครับ ลองเบิ่งครับ ไม้สวยครับ บรรยากาศดี นี่ครับ เบ็ดได้แล้ว แต่งเรียบร้อยแล้วครับผม เอาเบ็ดอันเก่านะครับ เดี๋ยวได้ปลาสิให้น้องผงต้นถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่ค่อยมีหยังหลายครับ ไปเซอร์เวย์ซื่อๆ ครับ ก็บ่ได้ปลาหรอก ได้ปลาตะเพียนน้อยสองตัว เท่าที่เห็นนี่แหละครับ บ่ค่อยได้ถ่ายมันครับ ไปกินแซ่บบักคัก แต่บ่ได้วัตถุดิบมาแซ่บบักคักครับ <laughs> หอบของไปกินครับ ไปแบบม่วนๆ ซื่นๆ ครับ ไปตกปลาแต่เอาปลาไปกิน ทอดหมูไป น้องพุงเตรียมเสบียงไปเยอะแยะครับ แต่ปลาบ่ได้จักตัวครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ไปหัดตกชิงหลิ่วแบบจริงจังเทื่อแรกนะครับ ก็ตกบ่ค่อยเป็นครับ บ่มีความรู้เลยครับ เรื่องชิงหลิ่วสปิวเนี่ย มึนแปดด้านเลยครับ คันทุ่นธรรมดานั้นพอว่าอยู่ครับ อันนี้สำหรับทุ่นตั้งนะครับ เบิ่งบ่เป็น เบิ่งบ่ออก ตั้งบ่เป็นเลย จักสะใดเป็นสะใด บ่ได้วัดนำเพิ่นจักเทื่อ มีแต่น้าเพิ่นวัด ก็บ่กล้าถามเพิ่นหลายเนาะ ก็เกรงใจเพิ่น ก็ มาศึกษามาเรียนรู้เอาใหม่ครับ เดี๋ยวก็อาจสิมีผลต่อคลิปหน้าคลิปไหนไปพุ้นนะครับ อาจสิมีผลงาน อาจสิเก่งวิชา เก่งวิชาแล้วก็ได้เว้าว่า ก็เรียนรู้กันไปครับ บางเทื่อส่วนมากก็ตกแต่หน้าดินครับ ก็เลยอยากมาหัดเบ็งชิงหลิวแบบจริงจังครับ เบิ่งทุ่น อยากตกทุ่นตั้งเป็นครับ เบิ่งอาการทุ่น เบิ่งสนั่นสนี่ แต่คันทุ่นธรรมดามันก็คือว่าเนาะ ปั๊บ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  ดึงปึ๊ด <laughs> แต่ทุ่นนี่จักจมจักลอยจักตั้งสะใดบ่รู้เรื่องเลยครับ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ
ตัวสายตัวเล็กมันหย่อนแล้วนะ มันเกาะกันหรือเปล่า โอ้ โอ้ย กระสังได้ลงน้ำแล้ว
บอกแล้ว สูมั่วก็เดี๋ยวก็ได้ผล บอกแล้ว กระสังอยู่ไหน อยู่ในรถ
ในรถ หน้าบ้านอยู่ บอกเขาอยู่หน้าบ้าน
เขาก็บอกคิม นี่ครับ ปลาบ่กินคนกินครับ น้องฝูงต้นหิวแล้ว นี่ยัง ทอดหมูครับ กับนึ่งปลาดุกแล้วก็แจ่ว ไอ้
ไข่ด้วยนะ
ข้อไข่ต้มนำ <laughs> ตื่นมาแต่เช้า ตี 5 นึ่งข้าวเหนียวมา ลืมข้าวเหนียวครับ ดีนะมีข้าวเจ้าติดมานำครับ น้องผงหิวแล้ว ให้น้องผงกินก่อน นี่บ่ทันหิวนะครับ อุ้มก็ตามมาฮอดแล้วครับ เริ่มลงหน้าดินแล้วครับเนี่ย นี่ครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ 9 โมงแล้ว 10 โมงละ นี่ก็ไปเฮ็ดทุ่นมาใหม่ครับ ทุ่นลอยบ่ได้แล้วครับ เอาทุ่นตั้งมันเนี่ย นี่ครับ มัดละ นี่เด้อล่ะ นี่ มาต้นตังละ แต่เป็นจั่งใดอัปเดตให้เบิ่งใหม่ครับ อันใดบ่ได้ม่านบ่ม่านก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงครับผม ให้น้องปูกินข้าว ปลาบ่กินแต่คนกินแต่นาข้างๆ นี่เพิ่นได้สองสามตัวแล้ว สองสามห้างละ เดี๋ยวผมคือไปนั่งลิ้วให้อุ้มตกหน้าดินครับ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม แซ่บบ่ โอเคครับ ให้น้องภูกินข้าวก่อนครับ ตอนนี้ก็เวลา 6 โมงแล้วครับ สิค่ำแล้ว ปลาก็ได้ปลาตะเพียนน้อยตัวเดียวครับ หน้าดิน สปิวก็บ่ได้เลยครับ เอาสิ่งที่ว่า แต่นาเพียนได้หลายอยู่ครับ นาข้างๆ นะครับ กำลังเก็บของกลับแล้วครับเนี่ย น้องผมต้นเก็บของอีกกลับละ บรรยากาศค่อยแลงละ ค่ำมีมืดละนะครับ ผมก็มานั่งลิ้วต่อเนี่ย แต่นาข้างๆ กันได้หลายอยู่ อยู่มาตั้งแต่เช้าจนฮอดค่ำครับ ครับ บ่ได้ปลา
เอาหน้ามันไม่ได้เอานี่ไปติ น้อย
อาซันก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังครับ ได้มาม่วนมากินซื่อๆ ครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สิพาไปเพื่อไปเพลินไปแซ่บบักคักหม่องใดก็ค่อยว่ากันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ